สวัสดีและสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจอีเกิ้งลูกอีสานอีกแล้วครับมื้อนี้มาอีกแล้ว กับทีมงานอาจารย์โตมรฟาร์มครับ ให้อาหารเป็ดคือเก่าครับ โอ้ นี่ครับมาคือเก่านั่นแหละนุ่นๆไปแล้วอาจารย์รถยางตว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 งมัน มาให้อาหารเป็ดคือเก่าแล้วครับกลิ่นที่คุ้นเคย นี่ครับ ที่อยู่ในหันละกินตุยตุยอยู่แถวนั้นล่ะ สวัสดีครับผมมาแล้วมาเลย
สวัสดีครับ
<laughs> คือเก่าแล้วล่ะวะ
พ่อแล้วนี่
ได้ยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้หลายอย่างหลายแนวเลย
หลายอย่างหลายเดียวเนาะ
ยา
ว่าอย่าสิ <laughs> ไปคือเก่า มาเบิ่งครับงวดนั้นเป็ดยังตัวน้อยอยู่ แต่หลายมื้อแล้วล่ะโอ้อยู่กับลุงตัวนี้
แป๊บนึงก็เดี๋ยว
ครับผมลุงสวัสดีครับ โอ้ตัวใหญ่แล้วนะ ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ ลุงเฮ็ดหยังนี่
ถ้าพูดจานนะครับ
<laughs> มันสะอาดป่ะ โอ้ตัวใหญ่แล้วเนาะใกล้แล้ว
ไม่ได้ ยังหลายตัวไหน
ใกล้ลาบแล้วบ่
ไม่หลาย
อ่ามันครับ
ผมก็ไปเข้าให้เรื่อยจะไม่
เดี๋ยวไปข้างในต่อ ตอนแรกมันยังตัวได้น้อยอยู่นะครับ นะ กลับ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  ยังไม่กลับเพิ่งมา
มื้อนี้ซื้ออะไรมาเติมเลย ครับผมสองเศร้า
นั่น
ไปไปแล้วเกือบไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปเลี้ยวก่อน
สูบยาทาสูบยาดี
โอ้ เงียบเงียบเงียบ
น้ำเป็ดเด้ออยู่น่ะ
มาไหลมา
ไหลมาไหลมาเทน้ำเททาเด้อ
ไหลมาครับ นี่ครับ ไม่มีอย่างหรอกครับ แต่ละมือครับ นี่กิจวัตรประจำวันครับของอาจารย์โตมรครับ
คือมือครับ
โตมรฟาร์มสนใจเป็ด แม่พันธุ์เป็ดเทศ
เป็ดเทศเป็ดเทศเป็ด หลามนี่เลิศ
มีเบิร์ดครับนี่ติดต่อมาโลดครับนี่ โอ้ยหลายคักขนาด แต่ยีพายเบิ้งข้างในพร้อมหมดเลยยังมีอยู่ข้างใน อันนี้ข้างนอกยังไม่ถึงเท่าไหร่นำมาล้างขี้ก่อน โอ้นี่เพี้ยมันบ่นี่ ว้าย ขี้เพี้ยตัวเดี๋ยวพายเบิ้งข้างในครับพี่น้องครับ อันนี้อาบน้ำก่อนอาบน้ำเป็ดก่อนครับอาบน้ำปัดกันโอ้
คนลุกคนชั้น
สาดขี้ก่อนครับผม นี่คือการล้างขี้ครับ สาดขี้ลงไป <laughs> โอ้บนหัวตะมานไปเที่ยวกับฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งเมกาป่ะครับ
วัยรุ่นเมกาของแท้ I love you
เริ่มจะ โอเค เย็ดเย็ดพอพ้นได้ขึ้นได้ โอ้ no
แน่กิ้วตลกไง
นี่การเกลี่ยเผาเป็ดครับพี่น้องครับใส่น้ำหั่งเป็นที่ละ
เอา
จอดไป แซ่บคือเก่าอะ
แช่
ใส่ลงไป โอ้
ไปแล้วไปแล้วอึ๊บ
มาอีกคอกหนึ่งครับฝั่งนี้ครับรัดทางนี้ไว้รัดทางนี้ไว้ มันจะได้ไปกินข้าวทั้งคุณ นี่ครับ ทางนี้ตัวใหญ่ครับ อ่าเป็ดนี่ไข่บ่นี่ อ่าบ่ไข่ อับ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  ไปไหนล่ะจ๊ะ ไปไหน ยืนดักไว้แล้วเนี่ย ดูนะ กำลังล่างอยู่ กำลังล่างอยู่ โอ้ ที่อยู่ใกล้ต้นคาใบมะกรูดแท้เนาะ มันแท้แท้เนาะ แม่นบ่ ต้มข่าใบมะกรูดเนี่ยแซ่บเบิ่งจากบาทกันนะ สนใจนะครับ เป็ด เอาไปเลี้ยงเอาไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องมาเอารถนี่ ติดต่อมาเด้อนี่ตัวใหญ่ๆตัวละร้อยว่าซั่น เป็นไงครับเป็ดตัวน้อยแล้วครับก็ซื้อไมโครนี่เท่าไหร่นี่ แพง ให้น้ำครับ บ้านกลางเมืองสวนกลางเมืองครับอันนี้ต้น จำปีจำปาเด้เนาะนี่เนาะเออ มาซื้อเป็ดแถมใบมะกรูดพร้อมเด้อพี่น้องเด้ออืม พร้อมเลย นั่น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 ไปแล้ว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  โอ้นี่อีกลูกหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกคอกหนึ่งข้างหลังเนี่ยครับผม กับอีกพื้นที่ครับข้างหลังครับ มาแล้วแลนใส่เลยเว้ยโอ้ย แลนใส่เลยเว้ย ดีใจเว้ยกลางปีกมาแต่ไกลเลยฮัน ครับ นี่เรื่องหัน อ้อยอ้อยอ้อย อ้อยอ้อย มีทั้งเป็ดมีทั้งห่าน โอ้ยดีใจด้วยเนาะ มาแล้วมาแล้วมันว่า มันว่าจังได
เฮ็ดงาน
อาบน้ำบ่บัด
เสียงดังขนาดเลย เอาเอาเอาเงียบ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 เออ เออเฮ้ย
เศร้าทำไมติ
เช้าแห่หลงหูบ่
สาวสาวมิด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  อันนี้ห่านพี่น้อง ห่านกับมีลาบตัวคุณน่ะ โอ้ ก๊อกน้ำพร้อมเพียบพร้อมครับ
เงียบนะเมียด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 เออ
มีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวนี่ใบกระพงใบกะเพราใบอีตูก็มีครบเสร็จเลย แต่ทั้งพุ่นต่อเดี๋ยวมันจะเลียนแหบดัก อืม อืม
นู่นน่ะนู่นเลยแฟนนู่นน่ะ
โอ้แปลนเอิดเติดว่าบางวดนี่ไหม สุดยอดเลย เป็นปุ๋ยต่อทั้งพุ่น อ่า อย่างไม่ลอยดีขนาด นี่ครับอีกคอกหนึ่ง นี่ตัวใหญ่เลยนี่
ขายครับ
นี่ใหญ่เลยนี่ใหญ่เลย
ขายครับขายครับนี่ครับ
อันนี้ก็ขายครับ ขายเท่าไหร่ครับนี่
ตัวผู้สี่ร้อยครับ
อ๋อนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ
ครับ สี่ร้อย
ใส่ใหญ่สี่ร้อยครับใส่ใหญ่ครับ
ตัวเมียสามร้อยครับ
เมียสาม ผู้สี่ นะครับ เมียสามผู้สี่ครับ เป็ดครับเป็ดเอาเป็ดบ่ครับ นี่ครับ วุ่นแล้ว เป็ดเด้อครับเด้อเป็ด ปลาตัวใหญ่นี่
บลูมุมมัม
สีขาว ยอดเลย
บลูมุมมัม
แต่ก่อนหมูนี่ก็ เลี้ยงหมูป่าเด้พี่น้อง มึงจะต้นกล้วยพูดนะกล้วยดกดก มีทุกเครือนะมีลูกทุกต้นเด้นี่ ลูกใหญ่ๆพร้อมเด้นี่กล้วยก็มีสนใจกล้วยมาเอาเด้อนี่ กล้วยพูดอ่ะมีแต่เครือกล้วยโดด
ใบตองแจกฟรีเลยครับ
ไปตองเอา
ไปห่อข้าวต้มขนม
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอารถ
เอาเลย
ตองลายขนาด กล้วยก็ลาย อืม โอ้มาอีกคอกหนึ่งครับลายขนาดครับ หลายที่หลายสถานแถวเมืองกาญเมืองระยองผ่านมาพอแห้งแล้ว สายกระบินสาแก้วปลากินกระดินหัว มาซ่อนศพหลบตัวหาเลี้ยงเป็ดอยู่บ้าน โอ้อับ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 เป็นเพิงอย่างดีนี่อันนี้จะเป็นถ้ำของมนุษย์หินพิโตนนะครับ นี่มะพร้าว มะพร้าวแห้ง
เป็ดไข่เป็ดไข่นี่เป็ดไข่เรียกมากินไข่
อันนี้ไข่ แล้วมันไข่ยังวันนี้
ยังครับ ยังไม่สี่เดือนเอง
เพราะมันไข่จากเดือนไปไข่
ประมาณห้าเดือนไข่ห้าเดือน
ห้าเดือนไข่อาบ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 นี่ครับอยากกินไข่มันบ่ครับ ไม่พี่แดนมาเสียนี่ โอ้ยกลับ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 มาสั่น หัวตะมาไหม ไล่กลับเว้ย นะครับ อันนี้ให้น้ำแม่นยืนเหี่ยวด้วยครับอันนี้เห็นบ่นะท่อน้ำด้วยครับมันไม่เหี่ยวด้วย <laughs> พอดีเลยด้วย มะพร้าวก็มีนะครับ บักพร้าวกระดกพี่น้องเวียดยังกระสุดยอดอีหลีครับ อืมเบิ่งบักพร้าวครับ กล้วยกับปลูกงามบักพร้าวกระดก เป็ดกะโอ้ เต็มเหล้า นะครับไอ ออกไปต่อ นะครับ
เบิดแล้ว
เปิดแล้วบ่ โอ้ โอ้ กินเบิ้ลเลยเนาะ นี่ครับใครอยากได้ปีกล้วยรับมนูนี่ครับยิ่ง
ยิ่งเหม็น
ยิ่งกระเมียน <laughs> เออ
ว่า
เสียบเสียบ
เรียบร้อย
ไปครับพี่น้อง
นี่ตัวผู้หลายเลยนี่
อ่ะ
ตัวผู้รุ่นนี้รุ่นหมาย
นี่ ผู้ เป็ดผู้ ปาด
สี่ร้อยนี่กินเยอะแยะ
เสียบเสียบสี่ร้อยเท่านั้นล่ะพี่น้องพื้นที่มื้อนี้เกลี้ยงเกลาขนาดครับพุ่นน่ะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเฮ็ดหยังอยู่นี่ปล่อยเป็ดอีกคือเก่า
คอกเป็ดฟาร์มเป็ดนี่แหละ
คอกเป็ดฟาร์มเป็ดครับ
ปลูกต้นไม้
ต้นตะขบ
อันนี้เขาก็จะเจาะปลูกต้นไม้นั่น เจาะปูน
เจาะปูน
เจาะปูนเอาบักม่วงเอาขนุนมาลง
นานมีบักม่วงบักขนุนอีกต่อ
นี่ ต่อไปนี้
โครงการพันล้านครับปัจจุบันนี้ครับ
มันลงมาเป็นปุ๋ย
บ่ได้ปลูกตำลึงเพราะจะได้พันล้านบัดนั้นเด้ครับ
เออต้นบักบัว
อันนี้จะเป็นข้างบักทั่วว่าซั่น
นี่เป็นปุ๋ยนี่ว่าไป
โอ้
เอาขยะมาทิ้งใส่นี่ล่ะ
ปุ๋ยเดี๋ยวเพิ่งจะต้นกล้วยนะครับ กล้วย
ชาวสุพรรณครับสายเลือดสุพรรณนี่นี่ต้นกล้วยมาซื้อ
พูดนะ ต้นบักใหญ่เครือก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่
ซื้อนอพันธุ์มาจากสุพรรณ
มาจากสุพรรณ หรืออยากจะได้หน่อกล้วยก็มีนะครับนี่
ฟรีครับ
มาเอาเลยครับฟรีว่าสั้นเพิ่นบอกว่าฟรีบ่ต้องไปซื้อฮอดพุละ ของเสียชัดดอกว่าทั้งพี่ก็ได้
แจกฟรี
มีแจกฟรี โอ้โห ต้นกล้วยพันธุ์กันใหญ่ครับ ใบตองนี่ให้ฟรีแล้วมาตัดเอาเนี่ยครับนี่ผู้ใดไปห้องข้าวตอกข้าวต้มเนี่ย มาเอาเด้อ ติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้พิกัด บางโพแถวบางโพนี่แหละนะจ๊ะรู้คำไว้ที่นี่มันยิ
คำแล้วคำแล้ว
มันสิโยดได้เนี่ยมันใหญ่ไร
ชิลม
ใหญ่ไรเนาะ อ่า กลับกลับกลับอ่ามีห่านเฝ้าอีกสามตัววิ่งหากันอยู่นู่น บรรยากาศข้างหลังครับเป็นต้นตะขบ แต่ก้อนนี้มองนี่จะเป็นบ่อกบเลยครับเพื่อจะเลี้ยงกบ เออบ่ได้เลี้ยงกบแล้วสิเลี้ยงอย่างน้อบัดนี้เนาะ ต่อไปเป็นเลี้ยงหยังครับ
นี่เป็นคอกเป็ดนะ
พวกเป็ดคือเก่าโครงการสิมีหมูอีกบ่บ่มีเนาะ <laughs> โอ้บรรยากาศครับ นี่ครับกลางเมืองเลยครับ เราเบื้องรถตึก รอบ มีเลี้ยงฮอดนกพิราบครับบินออกไปแล้วพุ่น อืม
โอ้ อีลุงไม่ว่าพูดเลยตัวนี้มันนี่
อ่า ตรงนั้นแล้วก็ทางเอาเบิดมา สุดยอดอีหลีวะ ลุงละเกียร์ให้เบิดแล้วครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มอาจารย์โตมร อยู่ที่บางโพครับ สนใจเป็ด สนใจกล้วย สนใจมะพร้าวก็มี มาเอาเลยครับ อ่ะ ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อ ร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ